สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chanon พอดแคสต์ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ในยูเครนกันแบบเข้มข้นเลยนะคะ อิงจากข้อมูลข่าวล่าสุดจากอัลจาซีราในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งภาพที่ออกมานี้ต้องบอกว่ามันซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยหมอกควันจริง ๆ ค่ะ คือมีทั้งเสียงระเบิดในสนามรบจริง เกมการเมืองที่กำลังปั่นป่วนอย่างหนักในเคียฟ ไปจนถึงการเดินหมากทางการทูตที่เดิมพันกันสูงลิ่วบนเวทีโลกเลย
ใช่เลยครับ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการพยายามจับเอาชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่ดูเหมือนจะกระจัดกระจายพวกนี้ ทั้งข่าวการสู้รบ ข่าวการเมืองข่าวเศรษฐกิจ มาลองต่อกันดู เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ที่มันชัดขึ้นว่า ตกลงแล้วสถานการณ์ทั้งหมดกำลังเดินหน้าไปทางไหนกันแน่
งั้นเราเริ่มต้นกันที่ภาพที่สดแล้วก็รุนแรงที่สุดเลยนะคะ คือภาพจากสมรภูมิในช่วงเช้ามืดวันเสาร์ที่เคียฟยังไม่ทันสว่างดี เสียงไซเรนก็ดังขึ้น แล้วก็ตามมาด้วยเสียงระเบิด มีรายงานว่าโดรนของรัสเซียเข้าโจมตี 6 จุดในกรุงเคียฟเลยทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็อาคารบ้านเรือนเสียหาย นี่คือความจริงอันโหดร้ายที่ยังเกิดขึ้นทุกวัน แต่ในขณะเดียวกันมันมีสมรภูมิอีกแห่งที่ดุเดือดไม่แพ้กัน นั่นก็คือสงครามข้อมูลข่าวสาร โดยเฉพาะที่เมืองคูเปียนสค์ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนสุดๆ เลยค่ะ
ประเด็นเรื่องคูเปียนสค์นี่คือตัวอย่างชั้นดีของสงครามยุคใหม่เลยครับ คือมันมีการปะทะกันของคำประกาศที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อวันพฤหัสประธานาธิบดีปูตินออกมาประกาศกร้าวเลยนะครับว่า เมืองคูเปียนสค์อยู่ในมือเราอย่างสมบูรณ์แล้ว
โห ประกาศแบบนั้นเลย
ครับ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริง นี่คือชัยชนะทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากของรัสเซียในช่วงหลังเลย
แต่คำประกาศนั้นอยู่ได้ไม่นานทางยูเครนก็ออกมาสวนทันควันเลยใช่ไหมคะพลเอกโอเล็กซานเดอร์ซีริสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดบอกว่า ระดับคำโกหกจากผู้นำรัสเซียเกี่ยวกับสถานการณ์ในคูเปียนสค์น่าประหลาดใจ แล้วก็ยืนยันว่าทหารยูเครนยังยึดที่มั่นอยู่ การที่ทั้งสองฝ่ายออกมาพูดกันคนละเรื่องแบบนี้ มันบอกอะไรเราบ้างคะ หรือนี่เป็นแค่เรื่องปกติของสงครามไปแล้ว
มันบอกอะไรเราเยอะมากครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าคูเปียนส์เป็นเมืองที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์สูงมาก รัสเซียเคยยึดได้ในช่วงต้นปี 2022 และยูเครนก็ชิงกลับมาได้อย่างน่าทึ่งในปีเดียวกัน การอ้างสิทธิ์ในเมืองนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องพื้นที่ แต่เป็นการรบในเชิงจิตวิทยา การประกาศชัยชนะของปูตินแม้จะยังพิสูจน์ไม่ได้100%ว่าจริงหรือไม่ ก็มีเป้าหมายเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้คนในชาติและก็ทหารของตัวเอง ในขณะที่การปฏิเสธของยูเครนก็เพื่อย้ำว่าพวกเขายังไม่แพ้และยังสู้ไหวครับ
น่าคิดนะคะ การที่รัสเซียต้องรีบออกมาประกาศชัยชนะในคูเปียนสค์ทั้งที่อาจจะยังไม่เบ็ดเสร็จ มันบอกอะไรเกี่ยวกับความมั่นใจของปูตินตอนนี้ได้บ้างไหมคะ หรือนี่เป็นสัญญาณว่าพวกเขากำลังเปลี่ยนยุทธศาสตร์ จากการรบจริงมาเน้นสงครามจิตวิทยาเป็นหลัก เพราะทัตยากรในสนามรบอาจจะเริ่มมีปัญหา
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ นั่นคือหนึ่งในทฤษฎีที่นักวิเคราะห์มองกันอยู่ คือเมื่อการรุกคืบในสมรภูมิจริงเป็นไปได้ช้า แล้วก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียมหาศาล ชัยชนะในหน้าข่าวจึงกลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญและมีราคาถูกกว่า มันช่วยรักษาภาพลักษณ์ผู้นำที่แข็งแกร่งของปูตินไว้ได้ ขณะเดียวกันก็อาจเป็นการหยั่งเชิงปฏิกิริยาของยูเครนและชาติตะวันตกด้วย
อ๋อ
ซึ่งภาพแบบนี้เราก็เห็นในพื้นที่อื่นเหมือนกัน อย่างที่รัสเซียอ้างว่าเคลียร์ทหารยูเครนออกจากอาคารเกือบ 6,600 หลังในโพครอฟสค์ได้ในสัปดาห์เดียว
ในขณะที่ยูเครนก็อ้างว่าโจมตีเป้าหมายสำคัญได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ส่วนยูเครนก็อ้างว่าโจมตีโรงกลั่นน้ำมันซาราตอฟ กับฐานทัพอากาศในไครเมียได้สำเร็จ
ต่างฝ่ายต่างก็เลือกเสนอภาพความสำเร็จของตัวเอง สรุปคือสถานการณ์ในแนวหน้าตอนนี้ยังคงอึมครึม แล้วก็ตัดสินผู้แพ้ผู้ชนะได้ยากมาก แต่พอฟังเรื่องการสู้รบที่ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแบบนี้ มันทำให้คิดเลยนะคะว่าปัจจัยสำคัญที่สุดอาจไม่ใช่แค่กำลังทหารในสนามรบ แต่เป็นเสถียรภาพหลังบ้าน ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ฝั่งยูเครนเองก็กำลังเจอบททดสอบครั้งใหญ่เหมือนกัน โดยเฉพาะข่าวล่าสุดที่ออกมาจากเคียฟ
ใช่ครับ และนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่น่ากังวลยิ่งกว่าสถานการณ์ในแนวหน้าซะอีก ข่าวการลาออกของอันเดรเยอร์มัก หัวหน้าคณะทำงานของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก
ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ
เพราะเยอร์มักไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ธรรมดา เขาคือมือขวา คือคนสนิทที่สุดของเซเลนสกี้ และที่สำคัญ เขาคือหัวหน้าทีมเจรจาสันติภาพของยูเครนมาตั้งแต่ต้น
แล้วการลาออกมันเกิดขึ้นแบบกระทันหันมากใช่ไหมคะ เห็นว่ามีเรื่องเจ้าหน้าที่บุคคลบ้านพักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ถูกต้องครับ การลาออกเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังหน่วยงานต่อต้านการทุจริตบุคคลบ้านพักของเขา ซึ่งนี่ไม่ใช่เหตุการณ์เดี่ยวๆนะครับ แต่เป็นยอดของภูเขาน้ำแข็ง เพราะไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ รัฐมนตรียุติธรรมกับรัฐมนตรีพลังงานก็เพิ่งลาออกไปท่ามกลางการสอบสวนคดีคอร์รัปชันครั้งใหญ่เหมือนกัน
อืม
ตอนนี้มันเลยเกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นในยูเครน ประชาชนเริ่มโกรธ แล้วก็ตั้งคำถามกับรัฐบาล ในช่วงเวลาที่ประเทศต้องการความสามัคคีมากที่สุด
การที่คนสนิทของเซเลนสกี้อย่างยิลมาร์กต้องลาออก เพราะเรื่องคอร์รัปชันนี่มันน่าคิดนะคะ ในแง่หนึ่งมันอาจทำให้จุดยืนในการเจรจาสันติภาพของยูเครนอ่อนลง เพราะขาดคนสำคัญไป แต่อีกแง่หนึ่ง มันอาจเป็นการส่งสัญญาณให้ชาติตะวันตกว่ายูเครนเอาจริงเอาจังกับการปราบทุจริตเพื่อสร้างความโปร่งใส คิดว่าผลกระทบด้านไหนจะมีน้ำหนักมากกว่ากันในระยะยาวคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมและชี้ให้เห็นความซับซ้อนของสถานการณ์นี้เลยครับ ในระยะสั้น แน่นอนว่ามันสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลเซเลนสกี้ และอาจทำให้ทีมเจรจาสันติภาพเกิดความระส่ำระสาย เพราะเยอร์มักคือคนที่ยืนกรานต่อต้านข้อเสนอสันติภาพของสหรัฐ ที่ยูเครนมองว่าโอนอ่อนให้รัสเซียมากเกินไป
อ๋อเขาคือคน สำคัญในจุดนั้นนะคะ
ครับแต่ในระยะยาว หากยูเครนสามารถพิสูจน์ได้ว่า นี่คือการผ่าตัดใหญ่เพื่อกำจัดเนื้อร้ายจริง ๆ มันอาจช่วยเรียกความเชื่อมั่นจากพันธมิตรตะวันตกกลับมาได้ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการสนับสนุนด้านอาวุธและเงินทุนครับ
ดูเหมือนเซเลนสกี้เองก็รู้ดีถึงความเปราะบางนี้นะคะคำพูดของเขาที่ว่า รัสเซียกระตือรือร้นที่จะเห็นยูเครนทำพลาด เราจะไม่มีวันพลาด มันสะท้อนความกังวลอย่างเห็นได้ชัดเลย
แน่นอนครับ เพราะวิกฤตศรัทธาภายในเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดในยามสงคราม มันบั่นทอนทั้งขวัญกำลังใจคนในชาติ และอาจทำให้การสนับสนุนจากภายนอกสั่นคลอนได้ทุกเมื่อ ซึ่งความวุ่นวายภายในนี้ มันก็ส่งแรงกระเพื่อมออกไปยังเวทีการทูตระหว่างประเทศโดยตรงเลย
ความวุ่นวายภายในนี้ต้องส่งผลต่อเกมการทูตแน่นอนอยู่แล้ว แล้วในขณะที่ยูเครนกำลังจัดการปัญหาหลังบ้านตัวเองอยู่ ท่าทีของคู่ขัดแย้งอย่างรัสเซียเป็นยังไงบ้างคะในการเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้น
ตรงนี้มีสัญญาณที่น่าสนใจ และอาจจะน่ากังวลออกมาจากเครมลินครับ โฆษกทำเนียบเครมลิน ดมิทรี เพสคอฟ พูดถึงการเจรจาสันติภาพที่กำลังจะเกิดขึ้น ระหว่างยูเครนกับวอชิงตัน โดยบอกว่ามอสโกคาดหวังว่าจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับแผนสันติภาพ และทำงานบนสมมุติฐานที่ว่ากำลังเจรจาแผนนี้กับสหรัฐเพียงฝ่ายเดียว
คำว่าเพียงฝ่ายเดียวเนี่ยฟังดูแฝงนัยยะสำคัญเลยนะคะ มันเหมือนกับว่ารัสเซียไม่เห็นยูเครนอยู่ในสมการเลย
ถูกต้องครับ นี่คือสิ่งที่นักการทูตเรียกว่าการส่งสัญญาณหรือ signaling รัสเซียกำลังพยายามบอกเป็นนัยว่า พวกเขาไม่มองยูเครนเป็นคู่เจรจาที่เท่าเทียม แต่ต้องการคุยกับผู้เล่นตัวจริง อย่างสหรัฐโดยตรง
อืม
ซึ่งเป็นการพยายามกีดยูเครนออกจากการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของประเทศตัวเอง
แต่มันก็อาจจะเป็นแค่เกมจิตวิทยาของรัสเซียหรือเปล่าคะ คือพูดไปอย่างนั้นเพื่อพยายามสร้างความแตกแยกระหว่างยูเครนกับสหรัฐ แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาก็รู้ดีว่าสุดท้ายก็ต้องคุยกับยูเครนอยู่ดี
มีความเป็นไปได้สูงมากครับว่ามันคือกลยุทธ์สองทาง ทางหนึ่งคือการพยายามลดทอนความสำคัญของรัฐบาลเคียฟ อีกทางหนึ่งก็คือการสร้างความหวาดระแวงให้เกิดขึ้นระหว่างพันธมิตร
ค่ะ
ซึ่งในขณะเดียวกัน แรงกดดันก็ไม่ได้มีแค่บนโต๊ะเจรจา แต่ยังมีแรงกดดันทางเศรษฐกิจด้วย โดยเฉพาะแผนของสหภาพยุโรปที่จะเอาทรัพย์สินของรัสเซียที่อายัดไว้มาช่วยยูเครน ซึ่งเรื่องนี้ก็ซับซ้อนมาก
โดยมีเบลเยียมเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องนี้ใช่ไหมคะ เพราะเป็นที่เก็บทรัพย์สินส่วนใหญ่
ใช่ครับ สถาบันการเงินยูโรเคลียร์ที่เก็บทรัพย์สินรัสเซียมหาศาลตั้งอยู่ที่นั่นทำให้เบลเยียมตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทางนายกรัฐมนตรีเบลเยียมก็ออกมาเตือนว่า การยึดทรัพย์สินรัสเซียมาใช้อาจทำลายกระบวนการสันติภาพที่กำลังเปราะบางอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ในเวลาเดียวกัน มหาอำนาจอย่างเยอรมนีก็มองว่าเรื่องนี้เร่งด่วนมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือภาวะที่ต้องเดินบนเส้นด้ายทางการทูตอย่างแท้จริงครับ
พอเห็นภาพเลยค่ะว่ามันซับซ้อนพันกันไปหมดทั้งในสนามรบ การเมืองภายในแล้วก็การทูต แต่ดูเหมือนมันจะยังมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่เกิดขึ้นในเงามืดแล้วก็เต็มไปด้วยปริศนา นั่นคือเหตุการณ์ล่าสุดในทะเลดำ
ใช่ครับ มันเหมือนพล็อตหนังสายลับเลยนะครับ ที่มีกองเรือเงาหรือ Shadow Fleet คอยลักลอบขนส่งน้ำมันให้รัสเซียเพื่อหลบเลี่ยงการคว่ำบาตร
แล้วก็เกิดเรื่องขึ้น
ครับ และจู่ๆเรือบรรทุกน้ำมันขนาดยักษ์สองลำในกองเรือนี้ ก็เกิดระเบิดขึ้นกลางทะเลดำใกล้ตุรกี เรือลำแรกชื่อไครอส ยาวเกือบ 300 เมตร เกิดไฟไหม้ขึ้น โชคดีที่ลูกเรือปลอดภัย ส่วนอีกลำชื่อวิรัตก็ถูกโจมตีเหมือนกัน
ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าเรือรายงานว่าถูกผลกระทบจากภายนอก ซึ่งก็เปิดช่องให้ตีความได้เยอะมาก ว่าเป็นการโจมตีโดยตรง หรือไปชนกับทุ่นระเบิดที่มีอยู่เต็มทะเลดำไปหมด
ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไร การโจมตีกองเรือเงาซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจสงครามของรัสเซีย ถือเป็นการยกระดับความขัดแย้งในทะเลดำไปอีกขั้น
อืม
มันส่งสัญญาณว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกต่อไป และมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแรงกระเพื่อมที่แผ่ขยายไปทั่วโลกจริง
ขยายไปไกลจริง ๆ ค่ะ อย่างที่โปแลนด์เพื่อนบ้านสำคัญของยูเครน ก็เพิ่งมีการจับกุมคน 5 คน ทั้งชาวยูเครนและเบลารุส ในข้อหาทำงานให้หน่วยข่าวกรองต่างชาติ
ๆ ครับ
ที่เยอรมนีก็พบโดรนบินวนเหนือฐานทัพทหารมากเป็นประวัติการณ์หรือข้ามไปอีกซีกโลกอย่างแอฟริกาใต้ ก็มีข่าวว่าลูกสาวอดีตประธานาธิบดีต้องลาออก เพราะถูกกล่าวหาว่าชวนคนไปรบให้รัสเซีย โห มันเหมือนหนวดปลาหมึกที่ขยายไปทุกทวีปเลยนะคะ
แม้แต่ในเวทีสหประชาชาติ รัสเซียก็เพิ่งแพ้โหวตไม่สามารถกลับเข้าไปนั่งในสภาบริหารของหน่วยงานการเดินเรือได้อีกครั้ง ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้เชิงสัญลักษณ์ แต่ท่ามกลางข่าวเล็กข่าวน้อยพวกนี้ มีสัญญาณทางการทูตชิ้นใหญ่ที่น่ากังวลอย่างยิ่งออกมาจากฝั่งสหรัฐ
เรื่องที่รัฐมนตรีต่างประเทศมาโกรูบิโอจะไม่ไปประชุมนาโต้ใช่ไหมคะ โห เรื่องนี้ผิดปกติมากเลยนะคะ ในช่วงเวลาที่สำคัญขนาดนี้ การที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐไม่ไปประชุมนาโต้นี่มันแทบไม่เคยเกิดขึ้นเลย มันต้องมีอะไรในกอไผ่แน่
ผิดปกติอย่างมากครับ การขาดประชุมในเวทีสำคัญของพันธมิตรในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ มันทำให้เกิดคำถามมากมายว่าเกิดความไม่ลงรอยอะไรกันภายในกลุ่มพันธมิตรหรือไม่ หรือเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งใหญ่ของวอชิงตัน
ๆ อืม
ซึ่งภาพมันตัดกันอย่างสิ้นเชิงกับฝั่งรัสเซีย ที่ประธานาธิบดีปูตินกำลังจะเดินทางไปเยือนอินเดียในอีกไม่กี่วันนี้
ภาพมันชัดมากเลยค่ะ ฝั่งหนึ่งดูเหมือนกำลังมีรอยร้าว อีกฝั่งก็เดินหน้ากระชับมิตรกับมหาอำนาจอย่างอินเดียต่อไป พอเอาทุกอย่างมาต่อกัน ทั้งสมรภูมิจริงที่ยังยืดเยื้อ สงครามข้อมูลที่สับสน วิกฤตการเมืองในเคียฟ เกมการทูตที่ซับซ้อน และสงครามเงาทั่วโลก เราจะเห็นได้ว่านี่คือความขัดแย้งที่สู้กันในทุกมิติพร้อม ๆ กันจริง ๆ แล้ววิกฤตการเมืองภายในของยูเครนก็ยิ่งเพิ่มตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้เข้ามาอีก
ถูกต้องครับ ดังนั้นเมื่อเรามองไปข้างหน้า มันมีคำถามสำคัญที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ ในขณะที่ยูเครนกำลังเผชิญกับความวุ่นวายภายใน และรัสเซียก็ดูเหมือนจะพยายามข้ามหัวยูเครนไปเจรจากับสหรัฐโดยตรง คำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้อาจจะไม่ใช่ว่า สงครามจะจบลงเมื่อไหร่ แต่คือ ท้ายที่สุดแล้ว ใครจะเป็นผู้กำหนดนิยามของคำว่า สันติภาพสำหรับยูเครนกันแน่ และนิยามนั้นจะถูกเขียนขึ้นในสนามรบ ในห้องทำงานของรัฐบาลที่เคียฟ หรือในห้องเจรจาที่มีเพียงนักการทูตรัสเซียและอเมริกันอยู่กันตามลำพัง
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้อย่างทรงพลังและน่าติดตามอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งเราทุกคนคงต้องเฝ้าดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิด ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้ และอย่าลืมกดติดตาม Chanon พอดแคสต์เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระดีๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ